คือให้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 ดินเขาเขาโศกไง
ค่ะ
ให้ดินเขาโศกแล้วก็คือคือเวลาเพราะหมอนทองเขาไม่ชอบที่แฉะน้ำเออเพราะฉะนั้นเราต้องทำยกโคกมาปุ๊บเนี่ยเวลาฝนตกมาอะไรมาเงี้ยดินคือคือน้ำมันจะจะเสด็จเร็ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ